สรยุทธเคลื่อนไหวถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เรียกได้ว่าสำหรับสรยุทธ สุทธนจินดา พิธีกรเล่าข่าวชื่อดัง ได้พูดในไลฟ์กรรมกรข่าวคุยนอกจอ ผ่านทาง ยูทูป สรยุทธ สุทธนจินดา กรรมกรข่าว เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งตอนหนึ่งพูดถึงการโดนวิจารณ์ว่านำเสนอข่าวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมากจนเกินไป โดยนายสรยุทธได้ตอบกลับว่าก็เขาจะเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกแล้วจะเสนอข่าวใครวะ จู่ๆผมกับน้องไปมุ่งมั่นที่จะเสนอข่าว คุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยเราคงจะโดนด่า หรือจะให้เสนอข่าวพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้เดินไปไหนคือมันปกติไม่ใช่หรอ แล้วจะเสนอใครหรือจะเสนอข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เดี๋ยวท่านก็หงุดหงิดอีกเอาท่านมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งปล่อยท่านไปหรือจะเอาอย่างนั้น